แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธความศรัทธาของญาติโยมได้ กล่องอัฐิถูกตั้งไว้ในวิหารหลังเก่าของวัด ซึ่งเดิมใช้เก็บของโบราณทางศาสนา มีกลิ่นธูปลอยตลบอ่อนๆตลอดวัน พระเณรในวัดบางรูปแอบกระซิบกันว่า การเก็บอัฐิของพระที่ไม่เคยจำพรรษาในวัด อาจนำสิ่งไม่ดีเข้ามา แต่เจ้าอาวาสยืนยันว่าเป็นกุศล และให้สวดมนต์แผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ทุกคืน พระมหาคิน พระรูปใหม่จากภาคอีสาน ที่เพิ่งย้ายมาจำพรรษาที่นี่ได้ไม่ถึงเดือน รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยกับความเงียบในวิหาร ทุกครั้งที่เดินผ่าน เหมือนมีลมพัดวูบออกจากข้างใน ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท แถมบางคืนเขามักได้ยินเสียงคล้ายคนสวดมนต์แผ่วเบาอยู่ด้านใน แต่เมื่อเข้าไปดู ก็ไม่พบผู้ใดเลย คืนหนึ่ง ขณะพระคินเดินกลับจากสวดมนต์ค่ำ เขาเห็นแสงไฟสลัวลอดออกมาจากประตูวิหาร เขานิ่งคิดว่าน่าจะมีพระรูปใดเข้าไปสวดต่อ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ก็พบเพียงความว่างเปล่า มีเพียงกล่องอัฐิที่ตั้งอยู่บนโต๊ะไม้บูชา และ